สวัสดีจากเครมาอิตาลีค่ะ อยู่อิตาลีกับแป้งกับช่อง Dolce Vita ค่ะ Black Friday ที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆซื้ออะไรกันบ้างคะ แป้งซื้อเครื่องสำอางมาค่ะ วันนี้ก็เลยมาเปิดกล่องให้ดูค่ะว่าซื้ออะไรมาบ้าง แป้งสอย palette แต่งหน้าของ Hourglass มาค่ะ palette งูค่ะ ตัวนี้เหมาะสำหรับสาวผิวแทนแบบแป้งมากเลยนะคะ แล้วก็ซื้อแป้งนางฟ้าของ NARS มาค่ะ ไม่ได้อวดนะคะ เพราะว่ารีวิวไปแล้ว อีกตัวนี้เป็น Charlotte ค่ะ Hollywood Flawless Filter เป็นอารมณ์เหมือน tint ค่ะ ไม่เน้นปกปิดแต่ว่าผิว glow glow วันนี้เรามาทำเมนูวงโกเล่กันค่ะ เริ่มจากเอาวงโกเล่แช่ในน้ำค่ะ แล้วก็เติมเกลือนิดหน่อย วงโกเล่ของอิตาลีเนี่ยถือเป็นสัตว์เศรษฐกิจเลยนะคะ สามารถทำเม็ดเงินมหาศาลค่ะ ด้วยการส่งออกหอยวงโกเล่ทั่วโลก ตั้งน้ำต้มพาสต้ากันค่ะ อย่าลืมใส่เกลือลงไปด้วย1หยิบมือนะคะ ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบสำหรับการทำหอยวงโกเล่เนี่ยก็จะมีกระเทียม 3-4 กลีบค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมใบพาสลีย์กันค่ะ ถ้าเป็นเมนูอาหารทะเลแล้วเราก็ต้องมีใบพาสลีย์ค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสับหยาบส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เด็ดเป็นก้านยาวๆส่วนหนึ่งค่ะ ใบพาสลีย์ทั้งหมดเนี่ยซื้อมาประมาณ 2 ยูโรค่ะ แต่ว่าเยอะมากๆเลยนะคะ ทำอาหารได้ประมาณ 3-4 มื้อค่ะ ในขณะที่แป้งสับใบพาสลีย์อยู่นั้น เฟเน่ก็ทำการล้างหอยด้วยแปรงค่ะ แบบตัวต่อตัวเลยนะคะ เมนูพาสต้าหอยวงโกเล่ก็ต้องมีพาสต้าใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลงไป garage หรือว่าห้องเก็บของเพื่อที่จะเอาพาสต้าที่เราสต็อกไว้กันค่ะ ตุนพาสต้าไว้เยอะมากๆเลยค่ะ บ้านนี้ไม่อดตายแน่นอนค่ะ เนื่องจากบ้านหรือว่าอพาร์ตเมนต์ที่แป้งอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ พวกของที่ไม่ได้ใช้ก็จะมาเก็บไปห้องเก็บของแบบนี้แหละค่ะ จะใช้ทีก็เดินลงมาเอาค่ะ ปกติมันจะมีโรงจอดรถใช่ไหมคะ แต่ว่าแป้งกับเฟรดดี้เนี่ยไม่มีรถค่ะ จะมีแค่เวสป้าเก่าๆคันหนึ่ง แล้วรถเอาไปจอดไหน เอาไปจอด garage คุณพ่อค่ะ เพราะว่า garage ใหญ่กว่า แล้วรถมันคันใหญ่ด้วยค่ะ ตั้งกระทะใส่ olive oil ตามด้วยกระเทียมแล้วก็ใบพาสลีย์ค่ะ สปาเกตตี alla vongole เนี่ยเป็นอาหารขึ้นชื่อของชาวอิตาเลียนเลยนะคะ จังหวัดไหนที่มันติดทะเลค่ะ ก็จะมีเมนูนี้ขายที่ร้านอาหารทุกที่เลยนะคะ นำวงโกเล่ที่ล้างไว้ลงไปในกระทะค่ะ แล้วก็เติม white wine ค่ะ ไวน์สำหรับทำอาหาร เราต้องรอวงโกเล่สุกไปสักพักนะคะ ระหว่างทำอาหารไปด้วยเราก็จิบไวน์ไปด้วยค่ะ หน้าที่ช่วยเชฟอย่างเราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วก็มานั่งดูเชฟทำอาหารค่ะ จิบไวน์เบาๆไปด้วยค่ะ ดูเฟเด้ทำอาหารไปด้วย น้ำที่เห็นในกระทะตรงหน้านี่เราไม่ได้เติมน้ำซุปลงไปเลยนะคะ เป็นน้ำที่ได้จากไวท์ไวน์ที่เราเทลงไป แล้วก็น้ำที่ออกมาจากหอยวงเกล่ค่ะ เราจะเอาเปลือกหอยออกไปสักครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เหลือไว้ตกแต่งในกระทะเนี่ยอีกสักนิดหน่อยค่ะ วันนี้แป้งจะเติมพริกลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบพาสลีย์สับหยาบค่ะ ปกติแล้วเมนูนี้เขาก็จะเติมพริกแห้งลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้ได้รสชาติที่อร่อยเผ็ดร้อนยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าบ้านนี้เขาไม่ค่อยทานเผ็ด ปกติแล้วแป้งก็จะไม่ใส่พริกค่ะ เส้นสปาเกตตีที่ต้มไว้แล้วเอาลงไปรวมกับซอสเลยค่ะ แล้วก็ cooking อีกสักหน่อยนะคะ เพื่อให้เส้นเนี่ยทำการดูดน้ำซอสของหอยวงโกเล่เข้าไปในเส้นค่ะ เติม olive oil หน่อยนะคะ เพื่อให้ความมันของ olive oil เนี่ยไปเคลือบกับเส้นค่ะ เห็นน้ำซอสของเราไหมคะ creamy ขนาดไหนดูกันเอาเองค่ะ
Little bit salty maybe.
ลองชิมเส้นดูนะคะว่าได้ระดับความสุกที่พอดีที่เราต้องการหรือยัง จากนั้นมาเตรียมจัดเสิร์ฟกันค่ะ วันนี้ทานอาหารกัน2คนค่ะ คุณพ่อทานอาหารกับพี่ชายที่บ้านค่ะ นานๆทีจะได้สวีทกัน2คนสักทีนะคะ คุณพี่ชายของคุณเฟเด้ทำงานที่ดับลินค่ะ ก็จะแวะเวียนกลับบ้านบ้างเดือนละครั้ง2ครั้งค่ะ เพื่อผลัดกันดูแลคุณพ่อ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูสปาเกตตี้ alla vongole ของเรา ช่วงเสาร์อาทิตย์ไม่มีอะไรทำ วันนี้เรามีโอกาสมาเดิน Exhibition ที่มิลานกันค่ะ Fiera Milano สถานที่นี้ไม่ได้อยู่ในตัวมิลานนะคะ จะอยู่วงแหวนรอบนอกค่ะ เป็นศูนย์สินค้าขนาดใหญ่ ค่ะ เขาจะมาจัดงาน Exhibition กัน
You see, here is Italy, biological, vegan, and this type of products only.
งานที่จัดวันนี้จะเป็นสินค้าหัตถกรรมค่ะ งาน handmade พวกอาหาร พวกสินค้านานาชาติเลยนะคะ คือมันใหญ่มากๆค่ะ มีหลาย partition มากเลยนะคะ ตามหาร้านขายของไทยไม่มีเลยค่ะ คิดว่าไม่ใช่ไม่มีนะคะ แต่ว่าเดินหาไม่เจอมากกว่าค่ะ นอกจากคนจะเยอะแล้วร้านค้ามาตั้งบูธก็เยอะเหมือนกันค่ะ
Guys is
บูธนี้มาจากทางตอนใต้ของอิตาลีค่ะ เขามาโชว์ทำชีสมอสซาเรลล่าสดๆแบบนี้เลยค่ะ ลุงคนทำมียิ้มใส่กล้องด้วยนะคะ ขยิบตาให้ด้วยน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ
So now we were here, Lombardia, Sicily, Sicily. Okay.
ตอนแรกเนี่ยเดินฉับๆๆไม่ดูแผนที่เลยนะคะ คิดว่าจะเดินเล่นๆค่ะ สักพักหนึ่งหลงทางค่ะ ไม่รู้บูธไหนเป็นบูธไหน ก็เลยออกมาเอาแผนที่แล้วก็เดินเลือกดูเฉพาะที่เราสนใจค่ะ ซื้ออะไรกลับบ้านวันนี้ซื้อเค้กค่ะ จากทางตอนเหนือของอิตาลีค่ะ กลับบ้านอากาศหนาวๆมาอบอุ่นร่างกายด้วยไวน์แดงกันนะคะ ดื่มอเพริติโวกับชีสกันค่ะ วัฒนธรรมของครอบครัวเราเนี่ยเราจะชอบดื่มอเพริติโวกันแล้วก็นั่งคุยกันไปด้วยก่อนที่จะทานอาหารเย็นกันค่ะ อาหารเย็นของเราวันนี้เราได้หมู baby pork มาค่ะ คิดว่าเราน่าจะซื้อในส่วนของที่เป็นตัวมาค่ะ เพราะว่ามีกระดูกซี่โครงด้วย ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำแบบง่ายๆค่ะ แต่เป็น long cooking หน่อยนะคะ อันดับแรกเชฟบอกว่าให้ละลายเนยทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็มาหั่นโรสแมรี่ค่ะ เราจะทำการอบในเตาอบประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมเนื้อกันค่ะ ใช้เกลือนะคะ ราดลงไปทั้งสองส่วนเลยค่ะ เมนูนี้ควันจะเยอะหน่อยนะคะ ตอนแป้งอบเนี่ยควันฟุ้งกระจายทั่วบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำ butter หรือว่าเนยที่เราละลายทิ้งไว้นะคะ มาราดลงกับตัวหมูค่ะ ก่อนที่จะเอาน้องเข้าเตาอบเนี่ยเราจะโรยด้วยโรสแมรี่ที่เราสับไปก่อนหน้านี้ลงไปด้วยค่ะ เชฟบอกว่าการเอา butter ราดที่หนังหมูแบบนี้มันจะทำให้ตัวหนังหมูเนี่ยกรอบๆเหมือนหมูทอดสามชั้นเลยค่ะ เมนูอ้วนอีกแล้วนะคะเนี่ยไขมันหมูล้วนๆแน่ๆเลยค่ะ เพื่อเพิ่ม carb ลงไปให้กับมื้ออาหารนะคะ วันนี้เราจะทานเป็นมันฝรั่งค่ะ ใช้มันฝรั่งลูกเล็กๆแบบนี้นะคะ หั่นเป็น2ซี่ค่ะ ปกติแล้วเวลาทานอะไรก็ช่างเขาจะมีเครื่องเคียงนะคะ อารมณ์แบบเราทานอาหารกับข้าวค่ะ วันนี้เราก็จะทานหมูอบกับมันฝรั่งอบค่ะ ไฟที่ใช้ในการอบเนี่ยใช้ไฟบนล่างนะคะ ตั้งความร้อนที่ 250 ค่ะ อบประมาณชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมง 40 ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าความร้อนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านด้วยนะคะ
Sì, che adesso tutto da capo, no?
วันนี้คุณพี่ชายขอแบ่งอาหารขึ้นไปทานบนบ้านด้วยค่ะ
Solo con voi.
เพราะว่าขี้เกียจทำอาหารกัน ดูหน้าตาของ baby pork ของเราค่ะ หนังจะกรอบๆนะคะ เนื้อจะนุ่มๆเลยค่ะ ในภาษาอิตาเลียนทานอาหารให้อร่อยเนี่ยเขาจะเรียกว่า Buon appetito แล้วในส่วนของชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ